Answer Talker ความสามารถเหนือมนุษย์มนาที่มีแค่ดิวโฟกับคิโยมาโระที่ใช้งานให้เราเห็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องกัชเบลในวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่คิดว่าน่าจะสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสามารถที่ชื่อ Answer Talker นั่นเองครับผมซึ่งความสามารถนี้นะครับเป็นความสามารถที่ในเนื้อเรื่องของกัชเบลเนี่ยมีแค่คิโยมาโระกับดิวโฟที่ใช้ให้เราเห็นเนาะโดยต้องบอกก่อนว่าไอเนื้อหาของความสามารถนี้การพูดถึงความสามารถนี้โดยหลักๆนะจะอยู่ในมังงะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสายอนิเมะอย่างเดียวยังไม่อยากโดนสปอยเรื่องราวของมังงะอันนี้ก็สามารถหลบเลี่ยงคลิปนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องราวโดยองค์รวมของ Answer Talker ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้เนาะก็เชิญมาฟังกันได้เลยโดยที่ผมจะพูดถึงหลักๆเนี่ยสามหัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อที่หนึ่งเลยก็คือไอ้ความสามารถนี้มันคืออะไรหัวข้อที่สองก็จะพูดถึงคนที่ใช้งานให้เราเห็นอย่างดิวโฟกับคิโยมาโระนี่แหละครับว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างเนาะและอันที่สามก็คือจะพูดถึงเรื่องจุดอ่อนจุดบอดบางอันที่อยู่ในความสามารถนี้ด้วยนะครับคือเป็นความสามารถที่ดูองค์รวมแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างโกงนะครับโกงในแง่ที่แบบชีวิตมนุษย์ทั่วไปถ้าใช้ความสามารถนี้คือแบบว่าสุดยอดมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามองในมุมของการไปต่อสู้ร่วมกับเด็กปีศาจคู่หูอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นความสามารถที่โกงบรรลัยเลยนั่นเองครับซึ่งอันเนี้ยนะครับผมเชื่อเลยว่ามันเป็นความสามารถอันหนึ่งที่ทำให้กัชกับคิโยมาโระสามารถต่อสู้ร่วมประสานกันได้เนาะแล้วก็นำชัยชนะมาสู่กัชแล้วก็คิโยมาโระได้ในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันทีละหัวข้อก่อนเลยดีกว่านะครับนั่นก็คืออันแรกเลยนะซึ่งความสามารถเนี้ยถ้าเราสื่อสารออกมาให้เข้าใจความหมายของมันที่สุดนะเราสามารถใช้คำว่าผู้ที่สามารถหาคำตอบได้ทุกเรื่องครับซึ่งก็ตรงตัวนะครับผม answer ก็คือคำตอบนะครับ talker ก็คือผู้สื่อสารซึ่ง e talker เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวผู้ใช้ความสามารถเองแต่เป็นแบบว่าจิตบางอย่างหรือภายในส่วนลึกของสมองคนคนนั้นนะมันสามารถสื่อสารคำตอบออกมาได้นะครับซึ่งการสื่อสารคำตอบนี้เนาะมันก็จะเป็นการสื่อสารคำตอบทั้งแบบโดยตรงหรือจะเป็นการสื่อสารคำตอบแบบทางอ้อมเพื่อให้คนคนนั้นน่ะได้คำตอบในท้ายที่สุดโดยการได้มาซึ่งคำตอบมันก็ต้องไปสอดคล้องกับตัวผู้ใช้ความสามารถณจุดๆนั้นด้วยในความหมายคือสมมุติเราใช้ความสามารถนี้และเราบอกว่าเราอยากบินได้นะครับด้วยศักยภาพดั้งเดิมของมนุษย์แล้วมันบินไม่ได้ความสามารถ Answer Talker มันก็จะบอกเราว่าไปขึ้นเครื่องบินไปสร้างเครื่องบินหรือถ้าเกิดว่าเรามีการสั่งการ Answer Talker โดยละเอียดกว่านั้นนะครับเราอยากบินแบบไหนเราอยากที่จะกระพือปีกบินคำตอบของ Answer Talker มันก็จะบอกว่าเราไม่มีปีกเราบินไม่ได้อ่าซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นข้อจำกัดบางข้อที่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งแล้วว่าจะเป็นจุดอ่อนของมันได้ซึ่งหมายความว่าตัวของ Answer Talker ก็จำเป็นต้องหาคำตอบไปเรื่อยๆว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยมันมีคำตอบจริงๆหรือเปล่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการคิดเพื่อให้ได้คำตอบที่มันถูกต้องนั่นเองครับคือในเรื่องของการต่อสู้นะครับผม Answer Talker จะทำหลักๆสองฟังก์ชันเลยครับฟังก์ชันที่หนึ่งคือการโจมตีให้ได้ประสิทธิภาพฟังก์ชันที่สองคือการตั้งรับและหลบหลีกศัตรูอย่างไรนะครับซึ่งอันเนี้ยก็เป็นเชิงรับกับเชิงรุกที่สามารถใช้ในการต่อสู้ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับมันก็เป็นลักษณะของที่คิโยมาโระกับดิวโฟเนี่ยทำให้กัชกับเซออนยืนอยู่ในจุดที่ได้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างชัดเจนเลยนั่นเองเนาะซึ่งความสามารถในการต่อสู้กับปีศาจเนี่ยมันเข้าใจได้ในมุมนี้นะครับโดยที่ว่าเวลาเด็กปีศาจของเราทำการต่อสู้เราจะหลบการโจมตียังไงจะรับมือการโจมตียังไงคำตอบของ Answer Talker ที่ให้มาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้มนต์แล้วก็เป็นเรื่องของการสั่งการทั้งตัวเองแล้วก็เด็กปีศาจคู่หูของตัวเองนั่นแหละครับว่าจะหลบการโจมตีนี่ยังไงตอนจังหวะนี้จังหวะนี้ควรโจมตีหรือเปล่าถ้าโจมตีไปปุ๊บเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้มนต์โต้กลับแบบนี้นะแล้วถ้ามนต์โต้กลับอีกฝ่ายหนึ่งเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะใช้มนต์ของเราอะไรต่อดีอย่างเงี้ยนะครับคือต้องบอกว่ากระบวนการของคำตอบนะครับมันจะเป็นแบบเสี้ยววินาทีมากๆนะครับตัวของผู้ที่ใช้ความสามารถนี้จำเป็นต้องวิเคราะห์สถานการณ์รวดเร็วแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ทันท่วงทีเนาะไม่งั้นแล้วมันก็อาจจะเกิดผลเสียหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารู้คำตอบว่าจะหลบอีกฝ่ายนึงยังไงแต่ถ้าเกิดว่าเราหลบไม่ทันมันก็ไม่มีความหมายนะครับคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ถ้าเราไม่เอาคำตอบนั้นมาใช้มันก็ไม่มีประโยชน์เนาะความสามารถเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปอีกมุมหนึ่งนะครับออกแนวแบบโกงๆเนาะก็คือเรื่องของการที่แบบว่าตั้งรับด้วยความสามารถได้เลยว่าเนี่ยเราต้องการมีคำตอบว่าทำยังไงถึงจะอยู่รอดในสถานการณ์นี้ได้เป็นอย่างดีการสั่งการแบบนี้ได้มันก็จะทำให้เราสามารถหลบเลี่ยงอันตรายจากการลอบโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งได้คือคล้ายๆเป็นความสามารถของการหยั่งรู้อันนี้ถ้าพูดให้เห็นภาพที่สุดเลยนะตัวละครที่ใช้ในอนิเมะให้เราเห็นก็อย่างเช่นอพอลโลนั่นเองครับอพอลโลเนี่ยความสามารถของเขาคือการหยั่งรู้อันตรายแต่ไม่ใช่ความสามารถ Answer Talker เขาเนี่ยจะแบบรู้เพียงเสี้ยววินาทีก่อนหน้าว่าเฮ้ยสถานการณ์ตัวนี้จะมีอะไรถล่มลงมาจะแบบมีสถานการณ์อันตรายหรือไม่เขาก็สามารถที่จะตั้งรับได้อย่างทันท่วงทีนะครับซึ่งความสามารถเนี้นะครับเนื่องจากว่าไม่ใช่พระเอกอะเนาะมันก็จะออกเป็นความสามารถที่ออกเป็นแนวอยู่ใน subset ของ e Answer Talker เนี่ยแหละครับ Answer Talker ก็สามารถใช้ในมุมที่ว่าเปิดใช้ความสามารถนี้แล้วก็คาดการณ์อนาคตให้ล่วงหน้าด้วยนะคำตอบมันก็จะออกมาว่าตอนนี้มีคนเล็งปืนอยู่ข้างหลังนะมันก็จะสามารถทำให้เราร่วงรู้การเคลื่อนไหวของศัตรูที่จะลอบโจมตีเราแล้วก็สามารถทำให้เรารอดจากอันตรายตรงนั้นมาได้นะครับเป็นความสามารถที่แบบว่าโคตรโกงนะครับถ้าเอาไปใช้ในการต่อสู้จริงๆได้ซึ่งอันนั้นนะเราพูดในมุมของการต่อสู้ที่เราเห็นในเรื่องกัชเบลอยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะครับการใช้ความสามารถในการต่อสู้แน่นอนว่ามันทำให้เราได้เปรียบสูงอยู่แล้วเนาะทีนี้นะครับในเรื่องความสามารถอันเนี้ยมันอธิบายต่อยอดไปอีกนิดนึงในแง่ของชีวิตประจำวันได้ด้วยครับคือถ้าเกิดว่าเอาความสามารถนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับบอกได้เลยว่ารวยเป็นมหาเศรษฐีได้โดยง่ายเลยนะคือความสามารถเนี่ยนะครับมันทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงสิ่งที่เป็นโน้ตฮาวต่างๆบนโลกนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาการเรื่องของนวัตกรรมเรื่องของความรู้ทางการแพทย์อะไรพวกนี้นะครับความสามารถเนี้ยมันจะทำให้เรารู้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับผมสมมุติว่าเราอยากได้ยารักษามะเร็งอย่างนี้นะครับคำตอบวิธีการมันจะออกมาแต่เราจะสามารถไปถึงจุดนั้นได้หรือไม่อันเนี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่ว่าผู้ใช้ความสามารถก็ต้องไปประยุกต์เอาเองว่า หลังจากเนี้ยควรทำอะไรดีเนาะคืออย่างที่บอกว่าตราบใดที่ข้อจำกัดทางสัจธรรมทางธรรมชาติมันไม่ได้มีขนาดนั้นอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีความเป็นไปได้สูงอยู่แล้วที่คำตอบนั้นจะออกมาหรืออย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยที่ดิวโฟเขาก็เคยพูดไว้ว่าต่อให้เป็นเครื่องจักรเครื่องกลอะไรก็ตามที่ฉันเห็นเป็นครั้งแรกถ้าใช้ความสามารถนี้แล้วก็ฉันก็สามารถที่จะเข้าใจวิธีการใช้งานตรงนั้นได้ทันทีซึ่งกลายเป็นว่าเรื่องของความรู้ต่างๆที่มนุษยชาติมีหรือกระทั่งความรู้แนวใหม่ๆถ้าเกิดว่าความสามารถนี้ต้องการเข้าถึงมันก็สามารถเข้าถึงได้ตราบใดที่ไม่มีข้อจำกัดในแง่ศักยภาพของมนุษย์เนาะทีนี้พูดถึงคิโยมาโระกับดิวโฟผู้ที่ใช้ความสามารถนี้เป็นหลักกันก่อนเนาะคือความสามารถของสองคนเนี่ยนะครับเหมือนกันแต่ทีนี้นะครับสำหรับดิวโฟนะในเชิงของการอธิบายโปรไฟล์ครับเป็นสิ่งที่ดิวโฟมีมาตั้งแต่แรกแล้วตัวของเขาที่ถูกเอาไปทดลองก็ทำให้พลังเนี้ยมันตื่นขึ้นมาและดิวโฟก็มีความสามารถ Answer Talker มาตั้งแต่ตอนนั้นคือเขาใช้คำว่าพรสวรรค์ที่มีมาตั้งแต่เกิดแต่ดิวโฟเนี่ยดันถูกปลุกพลังนี้ด้วยการทดลองที่เขาถูกนำไปขายแต่ว่าสำหรับคิโยมาโระนะครับมันจะเป็นความสามารถในลักษณะที่ว่าตื่นขึ้นมาหลังจากที่คิโยมาโระนั้นน่ะจมลงสู่เส้นแห่งความเป็นความตายมาแล้วแล้วเขาฟื้นกลับขึ้นมาได้ปุ๊บความสามารถเนี่ยก็ตื่นขึ้นคือถ้าเป็นในมังงะนะครับผมเรื่องราวการปรากฏของ Answer Talker ที่คิโยมาโระเขานำมาเริ่มใช้ให้เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นในเล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ความสามารถที่ตื่นขึ้นจากของคิโยมาโระที่ไม่มีอยู่แต่ดั้งเดิมกับความสามารถของดิวโฟที่มีมาตั้งแต่แรกแล้วก็มีการใช้มาตลอดในเรื่องให้เราเห็นถ้าเกิดว่าสองคนเนี้ยมาปะทะกันในจุดนี้ท่านผู้ชมคิดว่าใครจะได้เปรียบครับคำตอบก็คือดิวโฟจะได้เปรียบอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาสามารถที่จะควบคุมพลังเนี้ยได้เป็นอย่างดีในทางกลับกันคิโยมาโระเนี่ยเพิ่งได้ความสามารถนี้มาในแง่ของการที่มาต่อสู้กันปุ๊บดิวโฟก็จะมีการบอกกับคิโยมาโระว่าความสามารถเนี้ยของนายมันเพิ่งมาความสามารถนี้ของนายมันยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ยังไม่เสถียรเลยซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมดิวโฟก็จะแสดงความเหนือชั้นในแง่ที่ว่าใช้ความสามารถเนี้ยได้เหนือกว่าของคิโยมาโระนะครับถ้าเกิดว่าสู้กันจริงๆด้วยความสามารถที่เท่าๆกันเนาะมันก็จะเป็นการวัดด้วยเสี้ยววินาทีแล้วว่าใครจะออกคำตอบออกมาได้ดีกว่ากันดิวโฟออกคำตอบแบบนี้มาว่าจะได้เปรียบคิโยมาโระคิโยมาโระออกคำตอบนี้ว่าจะได้เปรียบดิวโฟนะวัดกันเสี้ยววินาทีแบบนั้นเลยก็จะสามารถเป็นตัวชี้วัดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะในท้ายที่สุดนะเนาะแต่ทีนี้นะครับด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องมันเซตมาก่อนว่าความสามารถของคิโยมาโระคือแบบว่ายังมือใหม่อยู่เพิ่งใช้งานไม่ได้คล่องเท่าไหร่จุดเนี้ยก็คือพ่ายให้กับดิวโฟไปก่อนแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความสามารถที่มันรวมไปกับตัวของกัชแล้วก็เซออนที่มีการต่อสู้กันด้วยก็จะออกเป็นในลักษณะที่ว่าสุดท้ายเนี่ยกัชชนะเซออนได้ด้วยพลังใจของเขาพลังแห่งปาฏิหาริย์ที่มันเหนือพลังของ Answer Talker ไปอีกทีนึงอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวอธิบายได้นะครับว่าทำไมดิวโฟกับเซออนถึงได้มาพ่ายแพ้ให้กับกัชแล้วก็คิโยมาโระไปนั่นเองครับแต่คิโยมาโระเองนะครับเนื่องจากว่ามี setting ตัวนี้อยู่แล้วว่าเขาเพิ่งได้พลังมามันยังไม่เสถียรนักหลังจากศึกฟาโรไปเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้กับเคลียร์โนตที่เป็น last boss ใช่ไหมตัวดิวโฟก็จะต้องมาฝึกพิเศษให้กับคิโยมาโระนะครับผม <laughs> ผมชอบวิธีการอธิบายมากบริบทของไอเว็บสารานุกรมที่ผมดูเขาบอกว่าดิวโฟเนี่ยนับเป็นอาจารย์ของคิโยมาโระได้เลยทีเดียวเชียวครับซึ่งตอนนี้แหละครับมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้คิโยมาโระ สามารถที่จะใช้พลังนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เพื่อที่จะไปต่อกรกับเคลียร์โนตแล้วก็ใช้สู้กับบราโก้ได้ในท้ายที่สุดนะเนาะซึ่งนั่นก็จะเป็นความสามารถของคิโยมาโระกับดิวโฟที่เทียบกันแล้วนะครับผมมีการใช้งานแล้วก็มีรายละเอียดที่มาที่ไปแบบที่ผมเล่าให้ฟัง และคราวนี้หัวข้อสุดท้ายที่จะพูดคุยในคลิปนี้ก็คือเรื่องจุดอ่อนนั่นเองอะเนาะจุดอ่อนของ Answer Talker นะครับผมก็อย่างที่บอกนะอันนี้สิ่งที่ก้ำกึ่งว่าจะเป็นจุดอ่อนก็คือว่าถ้าเราไปแบบว่าตั้งคำถามเพื่อจะเอาคำตอบที่มันดูแบบว่าคลุมเครืออะไรเงี้ยคำตอบก็อาจจะไม่ออกมา หรือคำตอบอาจจะออกมาออกในแนวทางอ้อมนิดนึงว่าสมมุติว่าเราจะว่ายน้ำข้ามทะเลจากแปซิฟิกไปแอตแลนติกอย่างเงี้ยนะครับในศักยภาพของมนุษย์มันก็จะไม่สามารถทำได้อย่างนี้ Answer Talker อาจจะบอกว่าไปขึ้นเรือดีเปล่าอะไรเงี้ยนะครับคือถ้าพูดในมุมของศักยภาพของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยมันก็ประมาณตามที่ผมเล่าไปให้ฟังไปนะครับเออเอาคำว่าว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรเอาคำว่ามนุษย์บินได้มาเทียบเนี่ยก็จะเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว แต่ถ้าพูดถึงในมุมของการต่อสู้ในเรื่องกัชเบลมันก็อาจจะมีจุดอ่อนที่เหนือไปกว่านั้นนะครับอ่ะตามมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อก็คือว่าการใช้ความสามารถนี้นะครับเปรียบเสมือนเป็นสภาวะชั่วขณะหนึ่งที่เราจะสามารถล่วงรู้ทุกคำตอบของเราได้ใช่ไหมคือขึ้นชื่อว่าเป็นเรื่องความสามารถปุ๊บมันก็เหมือนกับเปิดใช้งานพอเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยความสามารถ Answer Talker มันจะทำให้เรามีดวงตาแบบพิเศษนะครับผมจากดวงตามนุษย์ปกติ มันก็จะมีวงวงวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสัญญาณว่าเราเปิดใช้ความสามารถแล้ว การเปิดใช้ความสามารถนะครับมันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งก็คือว่ายิ่งใช้สมองยิ่งเหนื่อยครับผมคืออันเนี้ยเหมือนกับว่าเราเปิดใช้งานแล้ว เพื่อล่วงรู้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้งานหนักไปปุ๊บ Answer Talker ก็แฮงได้เหมือนกันนะครับคราวนี้คำตอบไม่ออกปุ๊บดวงตากลับมาเป็นเหมือนเดิมปั๊บความสามารถที่ถูกปิดแล้ว มันก็จะทำให้การต่อสู้ที่กลับมาเป็นปกตินั่นน่ะเราสูญเสียพลังสมองไปเยอะพอสมควรนะครับซึ่งอันนี้คาดการณ์ว่ามันก็น่าจะส่งผลต่อพลังใจในการร่ายมนต์ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าพูดถึงในมุมของการต่อสู้ ซึ่งอย่างที่บอกใน part เมื่อกี้ว่าคิโยมาโร่ตอนแรกที่ได้ความสามารถนี้มาเนี่ยยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ก็อาจจะใช้แบบว่าไม่เสถียรคำตอบยังออกมาเอ๊ะยังไงดีอย่างเงี้ยคำตอบอาจจะช้าๆคิดไม่ทัน หรืออาจจะเหนื่อยง่ายในช่วงแรกนะครับแต่การฝึกกับดิวโฟมา มันก็จะทำให้คิโยมาโร่เนี่ยได้ความสามารถนี้มาอย่างเต็มที่คราวนี้เวลาสู้กับศัตรูก็ต้องปัญหาอยู่กับเวลาแล้วเนาะว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะสามารถยื้อการต่อสู้ได้นานแค่ไหน เราจะสามารถหาคำตอบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้คำตอบที่จะนำไปสู่ชัยชนะได้หรือไม่ ซึ่งในการต่อสู้กับเคลียร์โนตก็จะมีประเด็นอย่างหนึ่งที่น่าสนใจด้วยนะครับก็คือว่าคิโยมาโร่เนี่ยต้องการคำตอบที่จะทำให้ชนะมันได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นส่วนของคำถามที่ต้องอยากรู้อยู่แล้วเนาะเวลาสู้กับศัตรูก็รู้ไว้ก่อน แล้วคำตอบมันจะค่อยๆออกมาว่าควรจะทำยังไงใน step ถัดไป เพื่อจะนำไปสู่ชัยชนะได้ แต่คำตอบที่คิโยมาโร่ได้มาจากการที่สู้กับเคลียร์โนตนะครับ Answer Talker บอกเลยว่าไม่มีวิธีการชนะไอ้เจ้าหมอนี่คำตอบที่จะชนะเจ้าหมอนี่ไม่ออกมา ซึ่งอันนั้นนะครับมันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์แล้วจะแบบออกคำตอบว่าอยากว่ายน้ำข้ามทวีปอย่างเงี้ยมันก็จะมีปัญหาแล้วว่าคำตอบจะไม่ออกมา มันจะคล้ายๆอย่างนี้ ซึ่งพลังของเคลียร์โนตตอนนั้นนะครับมันก็อลังการมหาศาลอยู่แล้ว การที่คิโยมาโร่ไปต่อสู้แบบนั้นนะครับคำตอบที่จะเอาชนะได้เด็ดขาดเนี่ยมันก็จะไม่ออกมาเนาะซึ่งมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับขนาดกัชกับคิโยมาโร่ร่วมมือกับบราโก้กับเชอรี่เพื่อต่อสู้กับเคลียร์โนตนะคำตอบที่ควรจะเป็นว่าเฮ้ยถ้าเราร่วมมือกับคู่หูสุดแกร่งอย่างบราโก้อย่างเงี้ยจะเอาชนะไอ้ตัวนี้ได้ยังไง คำตอบก็ไม่ออกมา ซึ่งในนิยามความสามารถนี้ที่ผมอ่านในเว็บสารานุกรมนะครับเขาอธิบายไว้แบบนี้ครับว่าความสามารถ Answer Talker จะไม่มีคำตอบในแง่ของปาฏิหาริย์ครับทุกคนเข้าใจความหมายนี้ไหมคือตรงนี้มันก็จะย้อนมาที่บทของคิโยมาโระกับกัชที่สุดท้ายแล้วสามารถเอาชนะเคลียร์โนตซึ่งตอนที่เอาชนะเคลียร์โนตได้นะครับมันคือตอนที่หนังสือของกัชกับคิโยมาโระเปล่งแสงเป็นสีทอง ซึ่งเปล่งแสงเป็นสีทองตอนนั้นนะครับก็ทำให้สามารถยืมพลังจากเพื่อนๆเก่าๆที่โดนเผาหนังสือกับโลกปีศาจไปแล้วอยู่ในสภาพของวิญญาณจิตใจที่มาร่วมช่วยต่อสู้กับกัชตอนนั้นนะครับซึ่งอีหนังสือสีทองเนี่ยแหละครับมันคือสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ระดับที่ว่าคำตอบของ Answer Talker ก็ไม่สามารถออกมาได้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นปาฏิหาริย์ที่กัชกับคิโยมาโระก็ร่วมมือกันใช้เพื่อที่จะจัดการกับเคลียร์โนตไปได้นะครับมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ว่าอีความสามารถที่แบบดูจะโคตรโกงแบบนี้มันก็มีบอสที่โกงกว่าและในบอสที่โกงกว่าแบบนี้เราก็ต้องมีความสามารถที่มันเหนือกว่าไอการโกงกว่าแบบนี้นะครับเป็น setting ที่บอกได้เลยว่าน่ารักน่าชังจริงๆกับ last boss ที่ชื่อ Clear Note ตัวนี้นะครับผมและหลังจากที่แบบเอาชนะ Clear Note ศัตรูสุดพระกาฬได้แล้วเนี่ยการต่อสู้สุดท้ายที่สู้กับบราโก้และก็เชอรี่ความสามารถ Answer Talker ก็มาอีกรอบนึงครับผมสู้กันแบบตัดสินเลยความสามารถนี้มันก็จะแบบว่าสบายๆแล้วก็คือสามารถที่จะค่อยๆนำคำตอบที่ถูกต้องมาให้กับคิโยมาโระได้ทำอย่างไรถึงจะสามารถเอาชนะบราโก้เชอรี่ได้และสุดท้ายก็คือสามารถเอาชนะได้จริงๆอะเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความสามารถของ Answer Talker ที่ผมได้หยิบยกมาพูดคุยให้ฟังกันซึ่งสำหรับผมถือเป็นความสามารถที่น่าสนใจแล้วก็น่าหยิบยกมาพูดคุยมาขยายผมก็เลยทำคลิปนี้ออกมาเพื่อที่จะเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ฟังเอาไว้ด้วยนะครับคือแบบว่าเนื้อเรื่องในมังงะมันอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเอามาปูว่าความสามารถนี้มันเป็นอะไรยังไงปุ๊บเออผมก็รู้สึกว่าเรื่องราวมันก็น่าสนุกดีครับตามที่ได้แชร์ไปนะครับผมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้เคยอ่านมังงะมาแล้วก็มีข้อมูลตรงไหนอยากจะพูดคุยอยากจะเสริมเกี่ยวกับเรื่องราวของความสามารถนี้หรือใครที่แบบว่าเฮ้ยไม่เคยสนใจความสามารถนี้มาก่อนเลยได้ยินความสามารถนี้โดยองค์รวมโดยรายละเอียดแล้วเป็นอย่างไรบ้างก็มาพูดคุยมาแชร์กันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ